ผมไม่ให้เกียรติเขา ในเมื่อคนมันไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นผมจะให้เกียรติเขาทำไม ผมเสียดายสงสารพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ต้องให้คนเหล่านี้เดินนำหน้าอยู่นะ มันมันไม่มีเกียรติ มันไม่มีเกียรติเลย ถ้าอะไรที่ไม่ชอบทำอะไรที่เห็นว่ามันไม่เหมาะสม ก็ฟ้องร้อง เรียกร้องเข้ามาตามกระบวนการไม่ใช่ไป ไปโน่นไปด่า ถึงสถาบันโน่นไปยุ่งเกี่ยวสถาบันด่าทหาร ศาลองค์กรศาลโดนหมดทุกอันผมถามว่าคนเหล่านี้เหรอที่จะให้เขาเป็นผู้นำเราอ่ะ คนที่จะเป็นผู้นำได้มันต้องมีเกียรตินะ มันต้องมีเกียรติทำคนที่จะมีเกียรติเนี่ยไม่ได้มีด้วยตัวเอง มันต้องมีด้วยให้คนอื่นเขาให้เกียรติ แต่ถ้ายังใช้วิธีการ เร็วๆพูดจาหยาบคาย พูดจาแบบฟังไม่ได้พูด เรียกว่าใช้ตับฟังไม่ได้อะในทีวีในอะไรเนี่ยเปิดฟังแล้วก็ไม่อยากฟัง คนแบบนี้หรือท่านจะให้เขาเป็นใหญ่อะเหมือนกับ เหมือนกับเราไปยกย่อง คนไม่ดีอ่ะมาให้เป็นผู้นำเราอ่ะ เพราะนั้นวันนี้คนไทยต้อง ต้องหูตาสว่าง